สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีการยืนยัน email นะฮะให้เรานะครับเข้าไป ตรงนี้มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ที่หน้านี้นะครับจะเป็นรายละเอียดของเราแล้วก็จะมี email ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า email ของเราเนี่ยยังไม่เคยถูกยืนยันนะตรงนี้จะเป็นค่าว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยืนยัน email ให้ดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน email นะครับเป็นอีก email หนึ่งนะครับ เรากดไป ตรงยืนยัน email นะฮะเราเข้าไปนะครับ ใส่ email ของเราเข้าไป เดี๋ยวเราทุกคนพิมพ์ email ตามไปได้เลยนะครับ เมื่อเราพิมพ์ email ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรากดถัดไประบบจะส่ง OTP นะครับ เข้าไปใน email ของเรานะ ให้เราเข้าไปเปิด email ของเรา นะครับว่า ได้รับ OTP ไหมนะครับ นี่ ระบบจะส่ง email เข้าไปใน OTP แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอา OTP เนี้ยกลับเข้าไปนะฮะ ใส่ในตัว แอปพลิเคชัน mymo กดถัดไป เรียบร้อย อันนี้คือการยืนยัน email เสร็จแล้ว